สวัสดีครับวันนี้ลุงหนวดคนกินแซ่บมาอีกแล้วครับ นี่ได้กับข้าว ป่นปลา ไข่ต้ม ปลาหมึกมา
กินไม่หิว
หิวอ่ะ
เบาหวานจะขึ้น
คนกินแซ่บกินยังไงก็แซ่บ โอ้ข้าวเหนียวห่อน ข้าวเหนียวห่อนครับ มา อืม ปลาหมึกทอด ส้มผักเสี้ยน ไม่เห็นนานนะส้มผักเสี้ยน มันมีอยู่นะ
อืม
จืด
เขาปลูกมันยังไม่ยังไม่เป็น มันต้องอีกสักคืน
ป่นปลาไทยมะกอก มะกอกปลา ครับมา อืม
ไข่
ไข่มะกอก
ไข่ไก่
เปรี้ยว อืมมา มา อืม อาหารหรูๆแพงๆสู้กับข้าวบ้านๆเราไม่ได้หรอกครับเนี่ย อาหาร แซ่บอีหลี แซ่บจังหู้ เอาแซ่บจังหู้เนาะ กับข้าวบ้านๆเราแซ่บจังหู้